สวัสดีค่ะ รัฐผักหลังห้องนะคะ วันนี้รัฐก็จะพาเพื่อนๆเดินทางไปกับเรานะคะ วันนี้จะเป็นวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นะคะ เราก็จะเป็นกลับบ้านไป Happy New Year กันที่บ้านนะคะ กลับบ้านไปไหว้พ่อไหว้แม่แล้วก็ไหว้คุณย่าของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูตั้งแต่เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราจะอยู่ที่ terminal ที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นผู้ โดยสารภายในประเทศ เดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยนะคะ ก็จะเดินทางไปด้วยกันกับรัฐนะคะ เราจะเลือก flight Donmuang-BuriRam นะคะ flight เราจะเป็นรอบ 5 โมง เย็นนะคะ ไปถึงบุรีรัมย์ก็ 6 โมงเย็น เดี๋ยวพี่ชายแล้วก็จะมารับ กลับบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ ก็ก่อนเข้ามาเราก็จะตรวจ เช็คอินนะคะ ก็คือสแกน QR code หรือว่าใครก็จะเขียนชื่อเบอร์โทรนะคะ แล้วเราก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปเดินข้างในก็รู้สึกค่อนข้างที่จะเงียบนะคะ เราก็จะเป็น flight บินครั้งแรก ภายในปีนี้นะคะ เพราะว่า เมษาเราไม่ได้บินเนาะ สงกรานต์เราไม่ได้กลับนะคะ นอกนั้นเราก็นั่งรถทัวร์ เราก็จะ cancel มีเครดิตไว้กับตั๋ว เดี๋ยวเราไปเที่ยวปีหน้ากันนะคะ วันนี้ก็ขอกลับบ้านก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไป
โปรดทราบตั้งแต่วันที่ 25 สิงหาคม
รอที่ gate กันนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
พุทธศักราช 2500
ตรงนี้จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วของ
4942 ที่ช่องบริการ
sales counter นะคะของ
1 ค่ะ
บัตร แอร์เอเชียนะคะ เพื่อนที่สามารถมาซื้อตั๋วตรงนี้ได้เลย
Now serving ticket number 392 at counter 1.
นะคะเนี่ยค่ะ ใครๆก็บินได้นะคะสโลแกนของ แอร์เอเชีย วันนี้เราก็จะเดินทางไปกับ แอร์เอเชีย กันนะคะ แล้วเราก็จะเดินหน้าไปผู้โดยสารขาออกภายในประเทศนะคะ เพื่อจะได้ไปเช็คตั๋วกับ เช็คบัตรประชาชนเนาะ เดี๋ยวเนี่ยค่ะ เราก็จะเดินเข้าไปข้างในตรงนี้กันนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เพื่อนๆเดินกัน แต่เราก็จะพาเพื่อนๆเดินไปด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น AOT นะคะ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน นี่นะคะ ใครที่ยังไม่เคยเดินทางก็ลองมาเดินทางเองก็ได้นะคะ มาดูคลิปรัฐพารีวิวก็ได้นะคะ ก็จะพาถึงขึ้นเครื่องบินไปเลยนะคะ หรือถ้าใครที่ไม่สะดวกเราก็แจ้งบริษัทสายการบินเขาก็จะจัดการ พาเราขึ้นตั๋ว
โปรดทราบขอเชิญคุณภัทรมนดงบุญเนียม
ซื้อตั๋วแล้วก็พาเราส่งถึงที่นั่งเกตเลยนะคะ
คุณภัทรมนดงบุญเนียม
ลอง
กรุณาติดต่อเคาน์เตอร์ตรวจบัตรโดยสารหมายเลข 11 บริเวณห้องโถงผู้โดยสาร
มีเวลาก็มากันนะคะ เราก็เข้ามาข้างในกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเช็คสัมภาระกระเป๋ากันตรงนี้กันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นภายในประเทศก็คนไม่ค่อยเดินทางนะคะ ตรวจกันเสร็จแล้วนะคะ ก็รับกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเราก็จะเดินไปที่เกตกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นบริเวณข้างในนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินกาแฟรอขึ้นเครื่องกันนะคะ เครื่องไฟ5โมง เพราะตอนนี้เรามาถึงสนามบินประมาณบ่าย3โมงครึ่งนะคะ เราก็จะมา A1 A2 ก็ค่อนข้างที่จะง่ายประมาณ 20 นาทีถึงนะคะเนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวพาเพื่อนไปเดิน ไปกินกาแฟกันนะคะแป๊บนึงมาดู gate ของเรานะคะว่าเราจะไปที่เท่าไหร่ อันนี้จะเป็นบุรีรัมย์ไฟ5 โมงเย็นก็ไปที่ gate 56 กันนะคะ เดี๋ยวเราไปรอกันนะคะ เดินไปเลยค่ะ จะอยู่ด้านนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ทางขึ้นเครื่อง 51 ถึง 58 เดี๋ยวเราก็จะเดินไปนะคะ เอาบรรยากาศเครื่องบินของสายการบินนกแอร์มาให้เพื่อนๆชมกันก่อนนะคะ พอดีทางเดินเนาะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นบริเวณสนามบินนะคะ ก็ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่ gate 56 กันนะคะ เพื่อรอขึ้นเครื่องเนาะ เดี๋ยวเราก็จะแวะทานกาแฟกันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นทางไป gate ที่ 56 ที่เราต้องเดินทางไปรอขึ้นเครื่องนะคะ ตอนนี้เวลาที่รัฐดูเช็คแล้วก็คือ บ่าย 3:45 นาทีนะคะ เราก็จะมาก่อนสักประมาณ 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวเราเห็นแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปนั่งทานกาแฟกันแป๊บหนึ่งนะคะ แวะร้านกาแฟกันแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะกินมอคค่าร้อนค่ะ สักครู่นะคะ เราได้กาแฟแล้วนะคะ เราก็จะดื่มกาแฟรอแป๊บหนึ่งเนาะเพราะประมาณ4 โมงครึ่งเดี๋ยวเราก็ไปรอที่เกตกันนะคะ เป็นกาแฟแก้วแรกของวันนี้เนาะเพราะเราตื่นมาเรายังไม่ได้กินกาแฟเลยนะคะเราจะเติมพลังก่อนนะคะ อร่อยด้วยกันค่ะ อันนี้จะเป็นทางรอขึ้นเครื่องของสายการบินไทยไลออนแอร์นะคะ ก็ดูกันใกล้ๆนะคะสำหรับใครที่ เอามาฝากเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาสนามบินเนาะสักวันหนึ่งเราก็จะมีโอกาสได้มาก็ขอให้เพื่อนๆได้สัมผัส การขึ้นเครื่องบินครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ก็เนี่ยค่ะ คือเราก็ตัดสินใจมาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าช่วงเมษาเรากลัวจะแบบ วิบวับเยอะเกินเราก็ต้องรีบมาก่อนนะคะเนี่ยค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุข ไปด้วยกัน กับ Happy New Year นะคะ เราจะไป เครื่องนี้นะคะ รอบ5 โมงเนาะตอนนี้เครื่องบินลงจอดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือ 4 โมง 20แล้วนะคะเนี่ยค่ะ เครื่องก็ ลงจอดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเกตที่ 56 กันนะคะอันนี้ทางผ่านเนาะเนี่ยค่ะเลือกเครื่อง Lion Air ก็กำลังจะออกนะคะเนี่ยค่ะ ก็บรรยากาศเครื่องที่กำลังออกนะคะ ก็เอามาฝากเพื่อนๆให้ชมไปด้วยกันกับรัฐนะคะเนี่ยค่ะ เราก็จะเอาบรรยากาศแบบสดๆของสนามบินมาให้เพื่อนๆได้รับชมไปด้วยกันนะคะเนี่ยค่ะ ใครไม่อยากเดินก็ขึ้นทางเดินเลื่อนแบบนี้ได้เลยนะคะแต่ค่อนข้างที่จะช้าเนาะแต่บางคนแบบ อยากที่ต้องการที่จะรีบก็จะเดิน ก็จะเดินเอานะคะเนี่ยค่ะก็จะเร็วกว่าเนาะแต่เราก็ ถือของหนึ่งเราก็กาแฟแก้วหนึ่งเราก็เลย เดินทางเลื่อนนะคะ นะคะ
ประตูทางออกของท่านหมายเลข 51 โดยด่วนขอบคุณค่ะ
อันนี้สายจะเป็นแอร์เอเชียสายการบินที่เราเดินทางกลับ ไปบุรีรัมย์กันนะคะเนี่ยค่ะก็ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปรอที่เกต56กันนะคะแต่อันนี้ก็คือสายการบินที่เราจะไปเนาะ
หมายเลข 51 โดยด่วนขอบคุณค่ะ
ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะคะก็จะมีบอนชอนเนาะก็ มีราเมงนะคะมีก๋วยเตี๋ยวก็ ใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวแล้วก็แวะมาทานตรงนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะเดินไปเกต56กันนะคะ เดินไปข้างหน้าอีกนะคะ โน่นเลยค่ะ56เลขคู่จะอยู่ด้านขวามือนะคะเลขคี่ก็จะอยู่ด้านซ้ายเราน่าจะเป็นสุดเลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะถึงแล้วนะคะทางขึ้นเครื่องเกต 56 เนี่ยค่ะคนค่อนข้างที่จะมารอกันเยอะเลยนะคะเนี่ยค่ะ
ขึ้นเครื่องโดยด่วนค่ะณประตูทางออกหมายเลข 51 ประตูทางออกของท่านหมายเลข 51 โดยด่วนขอบคุณค่ะ
ก็จะเป็นไฟไปบุรีรัมย์เที่ยวสุดท้ายนะคะตอนเย็นเนาะเนี่ยค่ะ ปึ๊บก็จะมีไฟเช้ากับไฟเย็นนะคะ เดี๋ยวเราไปรอนั่งขึ้นเครื่องไปด้วยกันนะคะ
For your flight. This is to ensure minimum contact between all passengers. You will also notice floor marking while you board, and we seek your kind cooperation to also follow that to ensure minimum contact between all passengers.
ไลออนแอร์ กำลังจะขึ้นแล้วนะคะ
We will be applying
Flight FD 3256 3256 to Khon Kaen Airport is ready for boarding to gate number 52, gate number 52. In light of the current public health situation, we would like to seek your kind cooperation to ensure that you fully utilize the seats that are not marked.
เรานั่งโซน C นะคะเราก็จะโดนเรียกเข้าไปเนี่ยค่ะก็จะเช็คอุณหภูมิก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็ เข้าไปเลยนะคะเดี๋ยวก็จะรอกันที่เครื่องนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศก่อนเข้าเครื่องหน้าเกตนะคะ56เดี๋ยวเราก็เข้าไปเลยนะคะ
FD 3256 FD 3256ซึ่งสำนักงานท่าอากาศยานขอนแก่นขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารขึ้นเครื่องได้ณประตูทางออกหมายเลข
ทางเดินที่จะไปขึ้นเครื่องนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเดินตามระดับไปนะคะ เครื่องเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเนี่ยค่ะ เราจะไปเครื่องนี้นะคะ เกตที่ 56 นะคะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นเครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไม่ได้ถ่ายเนาะ เราก็จะบรรยากาศหน้าเครื่องที่เราขึ้นไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ แต่ถ้าถ่ายได้เดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ไปด้วยกันค่ะ เจอกันที่บุรีรัมย์นะคะ ก็จะทางเข้ารอเข้าไปตั๋วเครื่องเนาะ ก็จะเว้นระยะห่างกันนิดนึงนะคะ เพราะช่วงนี้ก็วิบวับเยอะเนาะ ใกล้เข้าไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ บรรยากาศรอขึ้นเครื่องเนาะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้สัมผัสกันนะคะ เราจะขึ้นเครื่องไปด้วยกันค่ะ เข้าไปตั๋วเครื่องบินแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีลูกทัวร์ แอร์ ก็คอยบริการเป็นที่นั่งนะคะ มีให้รอตรงนี้กันนะคะ แอร์ทั้งลูกเรือก็จะใส่แมสกันนะคะ มาตามหาที่นั่ง 18C กันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็บรรยากาศภายในเครื่องบินแล้วนะคะ
That this is a non-smoking flight. Smoking is forbidden anywhere on operation.
Cabin crew arm doors and cross check.
ท่านจะตกลงมาโดยอัตโนมัติ ดึงหน้ากากลงมา ครอบหน้ากากไว้บริเวณจมูกและปาก สวมสายรัดรอบศีรษะ แล้วหายใจตามปกติ
Should an oxygen mask like this automatically drop from the compartment above your seat, immediately pull the mask firmly towards you. Place the mask over your nose and mouth with the headband tightly around your head and breathe normally.
สวมหน้ากากให้ตัวเองก่อน แล้วจึงสวมให้ผู้ที่อยู่ภายใต้ความดูแลของท่าน
Place your own mask first before assisting others under your
และ แล้วเครื่อง
Please check once again on your seat pocket and the overhead compartments for valuable items
ก็ลงมาถึงบุรีรัมย์ airport แล้วนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่ติดตามรับชมคลิปค่ะ
such as wallet, passport or electronic devices.
เจอกันคลิปหน้านะคะ See you again next
Kindly ensure that you have all your belongings with you.
video. Thank you for watching my video.
Thank you.
Happy New Year ค่ะ เครื่องเรามาถึงบุรีรัมย์แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะลงจากเครื่องกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปค่ะ Happy New Year ค่ะ บุรีรัมย์หนาวมากนะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ เราก็จะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเครื่องตอนเย็นเนาะ ก็จะออกทั้งสองข้างหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ บุรีรัมย์หนาวมาก ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ เราเข้าบุรีรัมย์เราก็ต้องเช็คอินเข้าจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เพราะว่าก็แต่ละจังหวัดก็จะมีมาตรการเนาะเช็คอินนะคะถ้าเรามาจากกรุงเทพเนี่ยค่ะ ก็จะต้องเช็คอินนะคะ